ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของเรื่องบทประยุกต์ของ อ่า integral นะครับ ของการ เอ้ยบทประยุกต์ของการ integrate นะครับ ก็คือ การหาความยาวของส่วนโค้ง ซึ่งตัวนี้จะมีสูตรมาเลยว่าความยาวของส่วนโค้งเนี่ยคือ integrate นะครับ ตั้งแต่ a ถึง b นะครับ สมมติว่าเรามีเราต้องการหาความยาวส่วนโค้งตั้งแต่ a ถึง b นะครับ แล้วก็ใส่ square root หนึ่งบวก f diff x นะครับ ทั้งหมดกำลังสองลงไป เอาไม่ใช่ครับหนึ่งบวก f dx กำลังสองนะครับ dx ซึ่งตัวสูตรเนี้ยฟังก์ชัน fx เนี่ยจะเป็นค่อนข้างณณในระดับ cal หนึ่งเนี่ย fx ที่โจทย์ให้มาเนี่ยจะเป็นได้แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น เพราะว่าถ้าให้ fx เป็นฟังก์ชันที่ยากเกินเนี่ย เวลา หาออกมาปุ๊บ มันจะ เวลาคิดความยาวออกออกมาปุ๊บ มันจะกลายเป็น มันจะหาค่าไม่ได้ ไม่ใช่ครับมันหาค่าได้แต่ว่ามันจะ integrate ออกมายากนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางตัวนะครับที่สามารถที่จะ integrate ได้ อืม ทีนี้สูตรนี้เท้าความนิดนึงว่ามันมันมาจากอะไร มันมาจากจากที่ว่าเราดูความยาวเล็กๆ สมมติเรียกว่า dl แล้วกัน โดยพีทาโกรัสเนี่ยมันก็คือจะได้ว่า dl เนี่ยมันคือ กำลังสองนะครับ ก็คือ dx กำลังสองบวก dy กำลังสอง ก็คือจะเรียกว่า dl เนี่ยก็คือ root ของ dx กำลังสองบวก dy กำลังสองนั่นเอง นะครับ และ integrate ทั้งสองข้างก็เป็น l ถ้า integrate ของอันนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยว j อ่ะทีนี้เราดึง dx ออกออกมานะครับ ดึง dx ออกมาปุ๊บ อันนี้ก็เป็น คือมองไปแบบนี้ก็ได้ครับ มองแบบเป็นในเชิงของแบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลาพิสูจน์จริงๆ มันก็ต้องใช้แบบเหมือนกับ ผลบวกรีมันใช่ไหมแต่ว่า อันนี้ก็ให้มองคร่าวๆว่าสูตรมาจาก ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือที่มานะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็คือที่มาของสูตรด้านด้านขวานี้นะครับ ก็อันอันนี้จำเลยก็ได้นะครับจำไปเลย ใช้การจำไปเลย ทีนี้ มันก็จะมีฟังก์ชันอยู่หลายตัวนะครับ ที่ ที่เขานิยมเอามาหาความยาวของส่วนของส่วนโค้งกัน อันตัวนึงก็คือเป็น ln ของตรีโกณนะครับ เพราะว่าเวลา diff ออกมาแล้วมันจะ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 ได้บางอย่างออกมา ซึ่ง มันกำลังสองบวกหนึ่งแล้วถอดรูแล้วมันแก้ออกพอดีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ทีนี้ก็ อันนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาหา f diff x ก่อนนะครับ ความยาวส่วนโค้ง เราบอกว่าตัวความยาวเนี่ยตั้งแต่ a ถึง b ในที่นี้คือศูนย์ถึงพายส่วนสามใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาดูที่ศูนย์ถึงพายส่วนสาม เนี่ยมันจะเท่ากับ integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสาม ของ square root หนึ่งบวกอ่า diff ln sec นะครับ diff ln sec ln sec x เนี่ยเอามา diff ทั้งหมดเนี่ยกำลังสอง ซึ่งมันจะเท่ากับ ln sec x เนี่ยเรา diff เราจะพบว่ามันได้อะไรครับอ่าลอง diff ข้างนอกนะ ln sec x ใช่ไหมครับ by dx มันจะอ่าขั้นแรก diff ข้างนอกก่อน diff นอกคือ diff ตัว ln นะครับ ln ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน sec x นะครับ แล้วก็ค่อย diff ไส้นะครับ diff ไส้ก็ไส้ก็คือตัว sec x นะครับ sec x ก็คือตัวนี้ ซึ่ง diff sec x ปุ๊บมันจะได้เป็น sec tan นะครับเพราะเนี้ย diff แล้วมันจะได้เป็น tan นะครับ tan x เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็น root หนึ่งบวก tan กำลัง สอง x dx นั่นเองนะครับ ทีนี้หนึ่งบวก tan กำลังสองก็คืออะไรครับ ก็คือ sec ใช่ไหมครับ sec กำลังสองแต่นี้ขอบเขตที่เรา in in integrate คือตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสามซึ่งตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสามเนี่ย sec x เป็นค่าบวกทั้งหมดเลย ดังนั้นเลยถอดออกมาได้มันเป็นศูนย์พายส่วนสามของ sec x เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องติดแอปนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่า sec x เป็นบวกเสมอ เป็นบวกหรือศูนย์เสมอ เมื่อออยู่ในช่วงศูนย์ถึงพายส่วนสามนะครับ ทีนี้มันก็เท่ากับว่า integrate sec x มันคือ integrate sec เนี่ยจะเป็นได้ ln ของ sec x บวก tan x นะครับ โดยคิดตั้งแต่ x เป็นศูนย์ถึงพายส่วนสามอันนี้คือคำตอบนะครับ แล้วก็แล้วก็ที่เหลือก็คือคิดเลขออกมา ทีนี้คิดเลข ln sec พายส่วนสาม sec พายส่วนสามก็คือได้เป็นสองนะครับ ln สอง tan พายส่วนสามคือ root สามลบกับ ln ของ sec ศูนย์ sec ศูนย์คือหนึ่งนะครับ sec ศูนย์คือหนึ่งส่วน tan ศูนย์ก็คือศูนย์นะครับ ก็เลยเป็น ln สองบวกสามลบ ln หนึ่งซึ่ง ln หนึ่งเนี่ยมันก็คือศูนย์นั่นเอง ก็เลยตอบว่า ln สองบวกสามนะครับ โอเค ทีเนี้ยต่อมาคืออันสุดท้ายคือหาข้อยาวส่วนโค้งของ y ทับสองบวก root สิบหกลบ x กำลังสองเมื่อศูนย์ทับ x น้อยกว่าทับสองแล้วก็บอกเลยว่าตัวความยาวตั้งแต่ศูนย์ถึงสองเนี่ยคือ integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองนะของ square root หนึ่งบวกของก้อนเนี้ยเอามา diff ก่อนนะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยมากำลังสอง diff ครั้งเดียวนะครับ โอเค ทีเนี้ย diff สองบวก root อ่าเราให้ y เป็นสองบวก root สิบหกลบ x กำลังสองเวลาเรา diff y เนี่ยมันจะได้เป็นตัวข้างที่เนี่ย diff ได้ศูนย์แน่นอน ทีนี้ root สิบหกลบ x กำลังสองแล้วก็ diff ข้างใน diff ข้างนอกก่อนใช่ครับ diff ข้างนอกก่อน diff นอกจะตัวนี้ แล้วเราค่อย diff ไส้นะครับ diff ไส้จะเป็นเท่านี้นะครับ diff ไส้ ซึ่งมันคือ ลบหนึ่งส่วน root สิบหกลบ x กำลังสองนะครับ ซึ่งพอเราเอามา ใส่แล้วก็ได้เป็นอย่างนี้ครับหนึ่งบวก ลบหนึ่งส่วน root สิบหกลบ x กำลังสอง ซึ่งมันจะเป็น integrate ศูนย์ สองแล้วก็ root หนึ่ง หนึ่งส่วนสิบหกลบ x กำลังสองพอดี นะครับ dx ด้วยลืม dx แล้ว dx นะครับ dx dx อย่าลืมนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ก็ integrate มา integrate ปุ๊บอ๋อยังยังยังเพิ่ง integrate ไม่ออกนะครับทีนี้แล้วก็ มาดูนะครับว่าหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสิบหกลบ x กำลังสอง นะครับ คืออะไร อ่ะ อืม เหมือนตกอะไรบางอย่างตก x ใช่ไหมนี่ตก x ตก x นะครับเมื่อกี้ดูเร็วไปหน่อยทีนี้ตก x นะครับ x กำลังสองด้วยอ่ะทีนี้ มันก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้เป็น root สิบหกลบ x กำลังสองบวก x กำลังสอง ลบ x กำลังสอง dx นะครับ ซึ่งมันจะเท่ากับ เท่ากับ integrate ของ ศูนย์ถึงสองของ square root สิบหกส่วน สิบหกลบ x กำลังสอง dx นะครับ ซึ่งมันก็คือ ดึงค่าที่ออกมาก่อน นะครับเอาไม่ใช่ดึงค่าที่เราเอาสิบหกหารบนหารล่างดีกว่า นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ คุ้นๆไหมครับเริ่มคุ้นๆ ทีนี้มันจะเป็น เขียนกำกับนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะเปลี่ยนตัวแปรเป็น dx ส่วนสี่ละ แล้วก็สี่ไว้ข้างหน้า นะครับสี่ dx ส่วนสี่เนี่ยก็คือ dx นั่นเอง ทีนี้ integrate ตัวนี้จำได้ไหมเอ่ยคืออะไร ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น ตัว arc sin นะครับตัวนี้จะเป็น arc sin สี่คูณกับ arc sin x ส่วนสี่ นะครับ ตั้งแต่ x เป็นสองถึง x เป็น ศูนย์นั่นเอง นะครับ อันนี้จะเป็น arc sin พอดีเลย อืม ทีนี้ก็ arc sin x ส่วนสี่อ่ะเราก็คิดเลขต่อ มันจะเป็นสี่ arc sin หนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ แล้วก็ลบ สี่ arc sin ศูนย์ ซึ่งแน่นอนว่า arc sin หนึ่งส่วนสองก็คือ พายส่วนหกนะครับพายส่วนหก ส่วน arc sin ศูนย์ก็เป็นศูนย์นะครับ ก็เลย ตอบเท่านี้ เป็นตอบว่าความยาวคือสองพายส่วนสามนี่ ครับ ก็เป็นเท่านี้ครับ ก็ได้ว่าความยาวส่วนโค้งนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองเนี่ยก็คือความยาวคือ สองพายส่วนสามนั่นเอง